หาหน่อไม้ หาหน่อไม้พี่น้อง ใบอ่อนๆ กินกับก้อยกุ้งกับลาบ แซ่บนี่ ใบอ่อนๆ โอ้ มาหาหน่อไม้ พี่ก้อนหน่อไม้บ่อึด โอ้ ปลา โอ้ ลูกปลาค่อเห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ลูกปลาค่อ ลูกใหญ่มันนี่ ปลาโธ่ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง ลูกปลาค่อใหญ่อีหลี ลูกใหญ่อีหลีปลาค่อ เห็นบ่ มันใส่บ่ไกล ช่วงนี้ปลาค่อออกลูกหลาย โอ้ พี่ ลูกปลาค่อ มีแต่ลูกปลาค่อ โอ้ คันสอนนี่เกือบเต็มกะคุแล้ว โอ้ หลายหลายหลาย ลูกปลาค่อเต็มเลย โอ้ มันขึ้นมาเล่นน้ำแคมฮ่องนี่ ฮ่องห้วยเฮานี่ อันนี้ก็น้องอีก หาเบิ่งฟูงกับปลาคอ หาหน่อไม้หาหน่อไม้ โอ้ผู้หน่อไม้ผู้ เชื่อพี่น้อง พี่น้องไก่มัน ไหนผู้ ใช่นะ หน่วยใหญ่เดี๋ยวสิหากับไปแกงสดๆ น้องกวางเลยป่าคอนหลายขนาดนั้น น้องบึง โอ้หน่อไม้หลายอยู่ไหน เดี๋ยวจะเอาแกงแซ่บๆมื้อนี้ แกงใส่อันนั้น ใส่แมงดาใส่ เห็ด แกงใส่แมงดาแกงใส่เห็ด หลายอย่าง หากระบุกน้ำคันใดกระบุกนี่ ง่ายมันก็แก่แน่ เราต้องหาตัวอ่อนๆ โอ้อยู่ไหนอีก โอ้หลายไหน เบิดหน่อไม้พี่มีแต่ดอกงามๆ โอ้ เจ้าหน่อไม้ พี่ แม่นเบิดหน่อไม้ โอ้ยไหนพอเต็มเลย มีแต่หน่อต่างดิน ยอดใหญ่ๆใหญ่ๆ โอ้โหกะนี้สิไปจะได้หน่อไปเนาะ บูปลาหน่อไม้มื้อนี้ ยามนี้มีแต่ปูปลาหน่อไม้หากิน ไม่แซ่บ โอ้ผักแวนพี่น้องเอ้ยนี่ เต็มผักแวน เดี๋ยวสิเก็บกินกับแกงหน่อไม้เลย หลาย แคมห้อง ธรรมศาสตร์ โอ้ หน่อไม้ตัวใหญ่ๆ อยู่ไหน พี้ หลายหน่อไม้ โอ้ ยอด หลาย พาเลาะป่า บางเทื่อหมานเห็ด บางเทื่อหมานเห็ด โอ้ ปลาซิว ยุงหลายในป่านี่ ยุงโคตรหลาย โอ้ ทางตันพี่น้องเอ้ย โอ้ กะปอม มานอนป่าบ่จักคืนเลย โอ้ แหนงหน่อไม้เต็ม แต่หน่อไม้ บุป่าสิย้านแต่แตน แม่แตน ต่อ โอ้ นก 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 โอ้ นกกระแทกหลายอีหลี ฮังมันอยู่เทิง โอ้ ลูกนก ลูกนกหัวจุก นกกระแทกหลาย นี่หน่อไม้เต็ม หลายแต่หน่อไม้นะนี่ พี่ หน่อเหี่ยวก็มี หลายหน่อไม้ เดี๋ยวสิเก็บผักแว่นก่อนพี่น้องเอ้ย หาเก็บผักแว่นก่อนเด้อ